สวัสดีค่ะ อาจารย์โอม ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจริญเนตรแสงดวงแขจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะวันนี้จะชวนทุกคนนะคะมาพูดคุยนะคะในเรื่องของ Stakeholder Analysis นะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะถ้าพูดถึงประเด็นนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องขององค์กรนะคะหรือว่าเป็นเรื่องที่หน่วยงานนำไปใช้อยู่แต่วันนี้ค่ะเราจะชวนมาคุยนะคะในมิติของการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการผลิตสื่อนะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เราก็หยิบความรู้มาประยุกต์ใช้ด้วยนะคะในช่วงแรกนะคะก็อยากจะเล่าให้ทุกๆคนฟังก่อนนะคะว่า Stakeholder Analysis เนี่ยเราวิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์ไปทำไมมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะมันมีประโยชน์อยู่เขาเรียกว่าสามมิติด้วยกันนะคะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนค่ะเวลาเราดูว่างานที่เราจะวิเคราะห์นะคะมีใครที่เกี่ยวข้องกับงานเราบ้างซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะอาจจะมีลักษณะเป็นตัวบุคคลเป็นชุมชนหรือว่าเป็นองค์กรก็ได้นะคะมิติแรกค่ะมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการวางแผนนะคะในในแง่ของการผลิตสื่อเนี่ยก็จะมีการคิดบทเลือก location ทำนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะการวางแผนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ดีมากๆแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าในขั้นแรกเลยว่า stakeholder ของเรานะคะมีใครบ้างที่จะมาช่วยเราวางแผนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะเดินไปได้สวยเลยนะคะประโยชน์ในมิติที่สองนะคะเป็นมิติในเรื่องของการปฏิบัติค่ะอันนี้ถ้าเรารู้ว่า stakeholder หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเรามีใครบ้างนะคะเราก็จะรู้ว่าใครบ้างที่จะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเรานะคะซึ่งจริงๆในในแง่มุมของสื่อเนาะสื่อก็จะมีหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเอ่ยนะคะหรือว่าจะเป็นสื่อกิจกรรมพวกนี้ค่ะซึ่งต้องบอกว่าสื่อกิจกรรมซึ่งเป็นลักษณะสื่อที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยค่ะถ้าในแง่ของการผลิตสื่อเนาะก็ควรจะรู้ว่ามีใครเกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อบ้างอาจจะมีในแง่ของครีเอทีฟนะคะคนคิดบทนะคะคนคัดเลือกตัวแสดงหรือว่าตัวละครที่อยู่ในเรื่องเรากรณีเป็นแบบคลิปวิดีโออะไรพวกนี้นะคะอันนี้ถ้าเรารู้ว่าใครบ้างที่จะมาเกี่ยวกับงานเราเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการปฏิบัติแล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะถ้าเราวิเคราะห์ stakeholder ได้ชัดเจนเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยด้วยเหมือนกันนะคะมิติที่สามนะคะก็จะเป็นมิติในเรื่องของการติดตามผลค่ะซึ่งจะต้องบอกทุกๆคนว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะคะอย่างเวลาเรา ผลิตสื่อหรือว่าทำกิจกรรมหรือว่าใดๆลงไปนะคะก็จะรู้ว่าในการติดตามผลเนี่ยค่ะเราจะติดตามกับใครแล้วก็แต่ละคนเนี่ยค่ะผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบในเชิงบวกลบติดตามมายังไงบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นสามมิติแรกในเรื่องของประโยชน์ในการวิเคราะห์ stakeholder นะคะทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว stakeholder นะคะที่เราเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยจะรวมถึงใครบ้างนะคะมีหลายลักษณะเลยนะคะอาจจะเป็นปัจเจกบุคคลก็ได้ค่ะปัจเจกบุคคลก็คือคนคนเดียวนะคะคนคนเดียวเนี่ยก็คือตัวบุคคลนั่นแหละเนาะหรืออาจจะเป็นกลุ่มบุคคลค่ะสามคนขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะเป็น stakeholder ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างบางกิจกรรมเราก็เห็นว่า stakeholder เราเนี่ยจะเป็นกลุ่มเลยค่ะเช่นกลุ่มนักเรียนม.ต้นนะคะกลุ่มเด็กเล็กอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มบุคคลนะคะหรือจะเป็นองค์กรก็ได้นะคะองค์กรก็คือหน่วยงานต่างๆหรือจะเป็นสถาบันก็ได้นะคะอย่างเช่นสถาบันการศึกษานะคะหรือเป็นชุมชนพื้นที่ก็ได้อันนี้ก็ scope ก็จะกว้างขึ้นนะคะซึ่งเวลาเราวิเคราะห์ stakeholder ปุ๊บนะคะเราก็จะเห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะมันมีได้ทั้งทางบวกและทางลบด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวจะชวนทุกคนนะคะมาดูว่าการแบ่งกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะสามารถแบ่งยังไงได้บ้างนะคะโดยหลักการแล้วค่ะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงค่ะหรือว่าเราเรียกว่า primary stakeholder นะคะอันนี้ก็ก็คือเหมือนแบบคนที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะจากสิ่งสิ่งที่เราทำอะค่ะถ้าในแง่ผลิตสื่อเนี่ยอันนี้ขอเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเนาะกลุ่มเป้าหมายที่เราจะผลิตสื่อโดยตรงอะค่ะเช่นเราก็อาจจะเลือกว่าผลิตสื่อให้กับน้องๆม.ต้นน้องๆประถมน้องๆมัธยมปลายอะไรพวกนี้ค่ะอย่างเงี้ยก็จะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงแปลว่าเฮ้ยถ้าเราแบบเขารับคอนเทนต์เนี้ยจากเราใช่ไหมคะเขาก็จะเกิดผลกระทบหรือว่าเกิดผลลัพธ์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งประมาณนี้นะคะส่วนสองนะคะก็เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียระดับรองนะคะหรือเรียกว่า secondary stakeholder นะคะอันนี้ก็คือกลุ่มบุคคลองค์กรหรือว่าหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องในโปรเจกต์ของเราอะค่ะซึ่งอาจจะบอกว่าไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องแบบโดยตรงทีเดียวแต่อาจจะเกี่ยวข้องโดยเงินทุนโดยการเป็นผู้สนับสนุนนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งกลุ่มนี้ค่ะก็จะมีส่วนทำให้งานของเราสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสามค่ะก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักหรือที่เราเรียกว่า key stakeholder นะคะอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็มีบทบาทอำนาจแล้วก็มีผลกระทบต่อการ จัดโครงการหรือว่าทำโปรเจกต์ต่างๆของเราด้วยนะคะ อันนี้เราก็พอจะมองภาพออกนะว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยก็จะมีสามกลุ่มหลักๆนะคะ แต่ทีนี้นะคะเวลาน้องๆผลิตสื่อนะคะ หรือว่าทุกคนไปผลิตสื่อนะคะ ก็อาจจะต้องมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นว่า stakeholder เวลาเราผลิตสื่อเนี่ยใครเป็นผู้เกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวข้องยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆมันจะมีมิติเนาะมิติในการวัดเอ๊ะว่าใครจะเกี่ยวมากน้อยยังไงนะคะ อันนี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างเนาะการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อการผลิตสื่อ สมมติว่ามันเป็นประเด็นเรื่องสุขภาพใจ จะบอกทุกคนว่าประเด็นเปลี่ยนนะคะ stakeholder ก็เปลี่ยนเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ยกตัวอย่างประเด็นสุขภาพใจนะคะ เช่นอาจจะมีผู้ป่วยอ่ะนี่น้องผลิตสื่อเนาะในเรื่องก็อาจจะมีผู้ป่วยเป็น key stakeholder นะคะ มีครอบครัวพ่อแม่ที่เป็น primary stakeholder นะคะ มีเพื่อนที่เป็น secondary stakeholder มีหมอเป็น secondary stakeholder นะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่า สมาชิกในกลุ่มนะคะ หรือว่าคนทำงานเนี่ยวิเคราะห์ดูว่าใครคือคนเกี่ยวข้องแล้วก็สำคัญในระดับไหนนะคะ แต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับโจทย์งาน หรือว่าการออกแบบคอนเทนต์ของเราเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ การแบ่งกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ที่บอกว่าเอ๊ะเราจะแบ่งได้ทั้งโดยตรงระดับรอง แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักนะคะ อย่างประเด็นเรื่องสุขภาพใจเดี๋ยวย่อยลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นประเด็นเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ตอนแรกเรามองภาพกว้างๆเลยค่ะ ให้นึกถึงว่าเรามีคำคำนั้นอยู่ตรงกลางเนาะ การเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็แตกขาเหมือนแมงมุมอะค่ะ ก็จะเห็นว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง เช่น ผู้เรียนนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วใครครับ เพื่อนเนาะ ครู อาจารย์นะคะ หรือว่าญาติ หรือใครก็ตามที่เป็นบริบทแวดล้อมนะคะ ทีเนี้ยพอวิเคราะห์แบบนี้ได้ปุ๊บ ก็มาดูว่า เอ๊ะ stakeholder โดยตรงเนี่ยคือใครบ้าง ก็อย่างเช่นผู้เรียนใช่ไหมคะ หรือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในระดับรองก็อาจจะเป็นผู้ปกครองพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วก็ลองเอามาใช้เป็นโจทย์นะคะ ที่จะทำใน story หรือว่าเรื่องของเราก็ได้ด้วยนะคะ หรืออาจารย์ขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่เป็นสื่อกิจกรรมนะคะ โอ้อันเนี้ยจะบอกว่าเราจะมองเห็นภาพ stakeholder เนี่ยค่ะได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้องๆเนี่ยจะทำน้องๆหรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่สนใจจะทำกิจกรรมเนาะเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องสุขภาวะนะคะ เช่นการทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ stakeholder ได้ เช่น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงคือใคร อย่างเช่นเราจะทำกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นน้องๆนักเรียนระดับชั้นประถมเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เป็น primary stakeholder นะคะ หรือเราก็วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ แล้วใครล่ะคะ เป็น secondary stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียระดับรองนะคะ ก็คือคนที่ มีความเกี่ยวข้องในโครงการของเรานะคะ เช่นอาจจะเป็นคุณครูก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นเพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ key stakeholder ก็มาดูว่า เอ๊ะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักคือใครนะคะ ก็คือคนที่มีความสำคัญหรือว่ามีบทบาทมีอำนาจ ก็อาจจะเป็นแหล่งทุนนะคะ หรือว่าเป็นโรงเรียนก็ได้ อันนี้ค่ะ เราก็จะพอจะมองเห็นภาพของ stakeholder ในแต่ละส่วนนะคะ เวลาเราผลิตสื่อที่หลากหลาย แล้วก็สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มันจะมีตารางแมทริกอยู่อันหนึ่งเนาะ อันนี้ชวนทุกคนดูนิดนึงนะคะว่ามันเป็นตารางแมทริกความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์และการมีอิทธิพลนะคะ ซึ่งสี่ช่องนี้ค่ะ มันดีมากๆนะคะ เหมือนเวลาเราวิเคราะห์ stakeholder เนาะ เราก็จะต้องดูว่าคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่ในช่องไหนอ่ะ หยิบปุ๊บจับลงกล่องเลยค่ะ ว่าอยู่ในกล่องไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ่ะมันจะส่งผลกับการผลิตสื่อของเราด้วยนะคะ อย่างเช่น คนนี้สำคัญมากแต่มีอิทธิพลน้อยนะคะอ่ะลองฟังดีนะ ก็จะมีบางคนที่สำคัญมากมีอิทธิพลน้อยนะคะ หรือมีบางคนบางกลุ่มบางองค์กรนะคะ ที่สำคัญมากแล้วก็มีอิทธิพลมากนะคะ หรือบางกลุ่มบางองค์กรบางคนนะคะสำคัญน้อยมีอิทธิพลน้อย แต่ก็ยังเป็น stakeholder นะคะ เพราะ stakeholder เนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับ บางเบาเนาะจนถึงระดับเข้มข้นนะคะ หรือเราอาจจะเจอใครบางคนนะคะที่สำคัญน้อยแล้วก็มีอิทธิพลมากอ่ะอันนี้เวลาเราวิเคราะห์นะคะ ก็อาจจะต้องลองเลือกดูนะคะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหรือว่าประเด็นของเราเนี่ยค่ะ เป็นคนที่สำคัญขนาดไหน แล้วก็มีระดับของอิทธิพลขนาดไหนด้วยนะคะ ทีเนี้ยพอวิเคราะห์ได้แล้วนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเราสามารถนำข้อมูลที่ได้นะคะ หรือว่าตัวคนตัวองค์กรที่เราไปหย่อนในกล่องเนี่ยค่ะ มาจัดลำดับบุคคลที่มีบทบาทในสื่อได้เช่นกันนะคะ อย่างเวลาเราผลิตสื่อแล้วก็ออกแบบคอนเทนต์ใช่ไหมคะ บางทีเรื่องหนึ่งเรื่องอาจจะมีตัวละครแบบ เยอะอะค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้แค่ตัวละครหลักตัวละครเดียวเนาะ แต่ถ้าเราใช้ตารางนี้ในการวิเคราะห์อะค่ะ คิดว่าเราน่าจะมองออกว่า เฮ้ย คนนี้จะต้องมาเป็น คนที่มีบทบาทเด่นน่ะในสื่อของเรานะคะ หรือคนนี้เป็นสาย support ค่ะ ทำให้เรื่องของเราสมบูรณ์นะคะ หรือคนนี้มาเติมเต็มค่ะ ทำให้เรื่องมีสีสันทำให้ meaning ที่ปรากฏในเรื่องมีความเข้มข้นแล้วก็มองภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นตารางแมทริกที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะ ในการวิเคราะห์สื่ออาจจะค่อยๆคิดเนาะ เพราะหนึ่งประเด็นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องมีเยอะอะค่ะ บางทีเราอาจจะนึกแค่เอ้ยสุขภาพใจเนาะ นึกมาแบบหนึ่ง สอง สามคนเอง หมอผู้ป่วย แต่จริงๆมันยังมีคนที่แบบเกี่ยวข้องอีกเยอะนะคะ อย่างเช่นเพื่อนครู คนใกล้ชิดญาติอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ stakeholder อะค่ะ มันทำให้เรามีมุมมองในมิติที่แบบกว้างขึ้นเนาะ พอมองกว้างแล้วก็มันก็จะมีประโยชน์กับสื่อเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้อย่างที่บอกเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียดูนะคะ ว่าคนไหนดีที่จะเข้ามามีเรื่องราวหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในสื่อนะคะ แล้วก็เราก็จะสามารถจัดลำดับบทบาทความสำคัญในสื่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นว่าคนไหน ควรจะเป็นตัวละครเอกนะคะ คนไหนที่ควรจะเป็นตัวละครเสริมนะคะ หรือคนไหนที่แบบว่ามาเป็นบริบทแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเรียกว่าถ้าเราวิเคราะห์ได้ชัดเจนนะคะ งานของเราก็จะมีความคมมากขึ้นนะคะในส่วนนี้นะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเวลาเราผลิตสื่อเราอาจจะมองแค่แบบคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เวลาทำงานจริงๆเนาะ ถ้าเราใช้เทคนิคในเรื่องของการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่า stakeholder นะคะ ไปใช้ในการผลิตสื่อค่ะ เราก็จะมีมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น อย่างอาจารย์เล่าให้ฟังเนาะ บางทีในการทำสื่อกิจกรรมมาค่ะ พอเราวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียปุ๊บนะคะ เราอาจจะได้ผู้สนับสนุนแหล่งทุนเพิ่มเติมมาก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะได้กำลังคนมา support งานของเราให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะคะ ให้ลองวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการทำสิ่งต่างๆดูนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ